6 เสน่ห์ของผู้หญิงมีอายุที่ยิ่งทำก็ยิ่งสวย และใครๆก็ต่างหลงรัก เพราะอายุเป็นเพียงตัวเลขด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนต่างมีอิสระทางความคิด เลือกทางเดินชีวิตของตัวเองได้ และก็มีหลายๆคู่ที่อายุต่างกันมาก แต่ก็ยังอยู่ด้วยความเข้าใจกัน เพราะบางครั้งการที่คู่รักของตัวเองอายุมากกว่า มันก็เป็นเสน่ห์ในการใช้ชีวิตคู่เหมือนกันนะ 1. มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต เพราะผู้หญิงที่อายุมากกว่า ส่วนมากแล้วจะมีประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก ความสัมพันธ์ การงาน ชีวิต และประสบการณ์เหล่านี้นี่แหละ ที่จะทำให้เธอดูน่าสนใจมากขึ้น และทำให้มีเรื่องคุยมากมาย มันจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายหลายคน เทใจให้ผู้หญิงที่แก่กว่า แบบไม่มีข้อสงสัย 2. ไม่ได้สนใจกับการมีรูปร่างที่ผอมเหมือนนางแบบ มันจะมีผู้ชายส่วนหนึ่งที่มักจะหลงเสน่ห์ส่วนเว้าส่วนโค้งของผู้หญิง และบางคนอาจจะเคยผ่านการมีลูกมาแล้ว จะให้มีรูปร่างดีเหมือนเมื่อก่อน คงจะเป็นเรื่องยาก แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเธอยอมรับได้ และรู้ถึงข้อบกพร่องของตัวเอง แต่มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอแม้แต่น้อย เพราะรูปร่างไม่ได้มีผลต่อความสุข ในขณะที่บางคนจะหาสารพัดวิธีที่จะทำให้รูปร่างของตัวเองดูผอมเหมือนนางแบบ แต่จะบอกว่าการทำแบบนี้มันแสดงถึงความไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองนะ 3. มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ผู้หญิงที่อายุมากแล้วจะไม่หวังพึ่งผู้ชายเพียงฝ่ายเดียวแน่นอน เพราะเธอเองก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้อยู่แล้ว เพราะมีบ้าน มีเงิน มีรถของตัวเอง ผู้ชายหลายๆคนจึงรู้สึกมั่นใจว่าไม่ต้องเหนื่อยในการหาเลี้ยงเธอ แค่จุนเจือกันและกันได้ก็พอ และยุคนี้เงินเป็นเสมือนปัจจัยที่ 5 ถ้ามันไม่พอใช้ หรือผู้ชายต้องจ่ายตลอด บางทีมันก็พาความทุกข์มาให้ผู้ชายเหมือนกันนะ 4. ควบคุมอารมณ์ได้ดี ผู้หญิงที่อายุมากแล้วจะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากๆ แต่ถ้าพูดถึงผู้ชายไม่ว่าใครก็ไม่อยากเป็นกระโถนมารองรับอารมณ์ใครหรอก แต่ผู้หญิงส่วนมากมักจะติดนิสัยง้องแง้ง ไม่มีเหตุผล ทำให้ผู้ชายต้องกลายเป็นที่รองรับอารมณ์ แต่ผู้หญิงที่อายุมากประมาณหนึ่ง เขาจะอารมณ์คงที่กว่า มีเหตุผลมากกว่า ควบคุมอารมณ์ได้ดี นี่แหละมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมใครต่อใครก็ต่างหลงรัก และทำให้ผู้ชายจำนวนหนึ่งเลือกผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านั่นเอง 5. พึ่งพาตัวเองได้ เพราะผู้หญิงที่อายุมากกว่า เธอจะโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำมากกว่าโฟกัสที่ผู้ชาย เพราะว่ามีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ และให้ความสำคัญมากกว่าผู้ชาย เช่น การดูแลครอบครัวของตัวเอง ทำให้พวกเธอมักจะพึ่งพาตัวเองได้ และมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีอิสระในการใช้ชีวิต แล้วในสายตาผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่า พวกเธออาจไม่ได้ต้องการเขาตลอดเวลา แต่สำหรับผู้หญิงแล้วก็ยินดีเสมอ เมื่อมีผู้ชายเข้ามาเติมเต็มในชีวิตให้สมบูรณ์มากขึ้น 6. จะไม่ทำตัวติดแฟน ในยุคก่อนๆ ผู้หญิงอาจจะเคยทำตัวติดแฟน ทำให้ผู้ชายอึดอัด และส่งผลให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น การที่ผู้หญิงไม่ทำตัวติดแฟน ทำให้ผู้ชายรู้สึกไม่กดดัน และมีเวลาส่วนตัวมากขึ้น มีพื้นที่ของตัวเองมากขึ้น และเป็นอีกเหตุผลสำคัญว่าทำไมผู้ชายจึงชอบผู้หญิงที่มีอายุมากกว่านั่นเอง